ให้ทำใหม่นะครับโดยครั้งนี้ จะให้ลองเขียนตามก่อนนะ จะให้ลองเขียนตามก่อนนะครับ เอาลองเขียนนะครับ เอากระดาษมาเขียนตามก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องทำแลบผิดนะครับ สมมติว่าให้ทำกรณีแรกนะครับ ให้ทำแลบ กรณีแรกนะครับ กรณีแรกก่อนต่อขนานนะครับ ต่อขนานเนี่ยเราวัดจุด A ไปจุด B นะครับ เอาสมมติ10ไมโครฟารัด อันนี้100ไมโครฟารัด เราต้องแปลงเป็นแบบนี้ครับ แปลงเป็นนะ แปลงเป็นเทียบเท่าอ่ะ เทียบเท่าเหมือนเราเอามิเตอร์ไปวัดจากจุด A กับจุด B เนี่ย แล้วมิเตอร์มันจะวัดได้เท่าไหร่อันนี้คือค่า C เทียบเท่าใช่ไหม C เทียบเท่าสมมติผมเรียกว่า C equivalent แล้วกัน equivalent นะเทียบเท่า เทียบเท่าสองตัวนี้เวลาวัดไม่ตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องไปวัดในวงจรนะวัดไม่ออกในวงจรมันโอ้โห ต่อขนานต่ออนุกรมกันนู้นน่ะ หลายตัวนะครับมันวัดไม่ออกต้องดึงออกมาแล้วก็วัดทีละตัวละตัวนะครับ นี่จะวัดยังไงนะครับถ้ามันขนานกันนะครับ ถ้าตรงนี้ตั้งชื่อว่าตัวบนนะตั้งชื่อว่า C1 เท่ากับ10 C2 เท่ากับ100 C รวมเท่ากับเท่าไหร่ครับ C equivalent เนี่ยเท่ากับถ้ามาต่อขนานกันแบบนี้นะก็เอา C1 บวก C2 เลยนะครับง่ายดี ไม่เหมือนความต้านทานนะสลับกันกระสูบความต้านทานนะครับ ถ้าต่อขนานเอาบวกกันนะก็ได้เท่าไหร่ครับ10ไมโครฟารัดบวก100ไมโครฟารัดนะครับน่าจะได้110นะ น่าจะได้110เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่ต่อ ขนานให้ได้ก่อนนะครับลองเอามาคนละ2ตัวนะครับ ไปหา capacitor คนละ2ตัวนะครับแล้วก็ลองต่อแบบนี้ดูนะครับแล้วก็ลองวัด จุดนี้กับจุดนี้ดูนะครับว่า มันบวกกันได้ตรงจริงไหมนะครับ เขียนให้ผมด้วยนะว่า C1 เท่ากับเท่าไหร่ C2 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ C รวมวัดได้เท่าไหร่นะครับเอาแค่นี้ก่อน บวกกันแล้ว ได้ตรงไหมครับ เอานี้บวกนี้ได้เท่านี้ไหมกับที่วัดเนี่ย เท่ากันไหม เราวัดตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วบวกกันเท่ากับมิเตอร์วัดตัวนี้ไหม เท่าใช่ไหม ต่อไปก็ทดลองแบบนี้ครับ ครั้งที่2ผิดกันไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ วัดตัวเดียว ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วบวกกัน กับใช้เครื่องวัดรวม ต่างกันไปเท่าไหร่ครับ ไม่ถึง 1% ไม่ถึง 1% ใช่ไหม เอาถ้าไม่ถึง 1% ไม่เป็นไร เอาข้อต่อไปนะครับ เอาตัวเมื่อกี้นี้ เอาตัวเมื่อกี้นี้ ตั้งจุดนี้เป็นจุด A นะครับเอาตัวเมื่อกี้นี้ต่อกันเอา C1 ต่อ C2 นะครับต่อแบบอนุกรม เล่นจุด B ใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราคิดอะ เรามองไม่เห็น เรามิเตอร์จิ้มอะเรามิเตอร์จิ้มจุด A แล้วมิเตอร์จิ้มจุด B อะแล้วให้มันวัดค่าออกมาตัวเดียวเนี่ย ก็คือค่า C รวมเนี่ย C รวมก็คืออะไรครับ1ส่วน C รวม เท่ากับ1ส่วน C1 บวก1ส่วน C2 ใช่ไหมถ้าในที่นี้ C1 10กับ100ได้เท่าไหร่ เอาแล้วต่อขนานกันนะครับมันจะได้สุดท้ายออกมาจะได้เท่ากับ น้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดนะ จะได้น้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ได้เท่าไหร่1ส่วน10ไมโครฟารัดบวกด้วย1ส่วน100ไมโครฟารัดใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เราเอาไง เอา10คูณบนคูณล่างนะครับ เอา10คูณข้างบนคูณข้างล่างได้เท่าไหร่ ข้างล่างเหลือ100นะ ข้างล่างเหลือ100ไมโครฟารัดข้างบนเหลือ10นะครับ ก็ข้างล่างเศษเท่ากันใช่ไหมก็บวกกันนะครับบวกกันก็ได้เท่าไหร่ครับ ไม่ใช่บวกกัน ส่วนเท่ากันนะเขาเรียกข้างล่างเรียกส่วนใช่ไหม ส่วนเท่ากันถึงบวกกันได้ใช่ไหมครับ ข้างบน10บวก1เป็น11เพราะฉะนั้น C รวมเท่ากับเท่าไหร่ครับ C รวม กับเศษเป็นส่วนนะ ไอ้นี่1ส่วน C รวมกับเศษเป็นส่วน C รวมก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ100ไมโครฟารัดหารด้วย11ก็ได้เท่าไหร่99ป่ะ 9.9 มั้ย 9 จุดเท่าไหร่9ได้99ใช่ไหม หน่วยเป็นไมโครฟารัดนะครับหน่วยเท่าเดิมเอาตัวเลขบวกลบกันนะครับ100หาร11ใช่ไหม ได้ 9.09 ป่ะ 091 นะครับ ไมโครฟารัด ไหนลองต่อแบบเนี้ย C1 C2 ก็เลือกเอาเองไม่ต้องตรงกับผมนะ ใช่ดูผมนะ ตัวนี้10ตัวนี้100ใช่ไหม ออกมาจะต้องน้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุด ผมมี10กับ100ใช่ป่ะ ตัวนี้วัดแล้วอะต้องได้น้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดคือน้อยกว่า10เพราะฉะนั้น ถ้าใครได้เกินตัวที่น้อยสุดแสดงว่าผิด แต่อันเนี้ยบวกกันแล้วต้องมากขึ้น อันเนี้ย บวกกันแล้วต้องมากขึ้น ต้องมากกว่าตัวที่มากที่สุด เอาถ้าเสร็จแล้วให้ทำอันที่3ครับ ยกตัวอย่างนะ ตัวอย่างของผมนะ จุด A อยู่นี้นะครับ เหมือนข้อสอบอะ แล้ว C1 อยู่ตรงนี้ เอา C3 ก็ได้ แล้ว C1 อยู่นี้ C2 อยู่นี้ แล้ว C4 อยู่นี้ เหมือนข้อสอบอะ C4 อยู่นี้นะ แล้วจุด B อยู่นี้ตัวนี้สมมติอันนี้10ไมโครฟารัด อันนี้100ไมโครฟารัด สมมติอันนี้ C4 นะ200ไมโครฟารัด อันนี้สมมติ50ไมโครฟารัด เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องแปลงเป็นก่อน แปลงเป็นวงจรเทียบเท่านะครับ ถ้าคำนวณมือนะ ถ้าคำนวณมือเราแปลงวงจรเทียบเท่า แปลงตรงนี้ก่อน ให้กลายเป็นอะไรครับ จุด A แล้วก็ C3 นะครับ แล้วก็ C รวมของตัวนี้ใช่ไหม C รวมของตัวนี้ผมได้เท่าไหร่นะ110ใช่ไหม110ไมโครฟารัด รวมกันบวกกันได้110แล้วก็ C4 นะครับ แล้วก็จุด B นะ C3 มัน50ใช่ไหม C4 มัน101นะครับ แล้วก็จาก A มา B นะครับ ก็แปลงเป็น จาก A มา B นะ ก็แปลงเป็น C รวมนะครับ C รวม จากจุด A มาจุด B C รวมก็คือวงจรข้างบนบวกกันใช่ไหมได้เท่าไหร่ครับ เนี่ย C รวม1ส่วน C รวม เท่ากับ1ส่วน C 1บวก1ส่วน C 2บวก1ส่วน C 3นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ1ส่วน C 1ก็เป็นเท่าไหร่เอาไม่ใช่พูดผิดนะ อันนี้เรียกเป็น C 5แล้วกันนะ C 5 1ส่วน C 3นะ บวก1ส่วน C 5บวก1ส่วน C 4นะครับ C 3ได้เท่าไหร่50ใช่ไหม1ส่วน50ไมโครฟารัด นะครับบวกกับเท่าไหร่นะ1ส่วน110ใช่ไหม1ส่วน110ไมโครฟารัดนะครับบวกกับเท่าไหร่นะ1ส่วน200กดเครื่องเลขนะครับง่ายๆกดเครื่องเลขอันนี้ได้เท่าไหร่ 0.02 นะหารไมโครฟารัด อันนี้ได้เท่าไหร่ 1หาร ได้เท่าไหร่ครับ 0.00909 ใช่ไหมเอาทศนิยมเยอะๆก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วก็อะไร 0909 ใช่ไหม หารไมโครฟารัดนี่เอาเฉพาะตัวเลขบวกกันนะ อันนี้1ส่วน200คือเท่าไหร่ครับ 0.005 ป่ะ ส่วนคือไมโครฟารัดใช่ไหมก็บวกกันนะครับ ลงกันไปเท่าไหร่เนี่ย เอาบวกกันนะครับ อันนี้บวกนี้บวกนี้ได้เท่าไหร่ ประมาณ 0.03 นะ แล้วบวกอีก 0.05 ก็เป็นประมาณ 0.35 0.035 ประมาณนะ ได้เท่าไหร่ครับ 0.034090909 นะ หารไมโครฟารัด อันนี้ก็คือ1ส่วน4รวมใช่ไหมครับ จดทันเปล่า C รวมเท่าไหร่ครับกับเศษเป็นส่วน C รวมก็คือตัวนี้ใช่ไหมได้เท่าไหร่เวลาวัดได้อะ เดี๋ยวเราวัดดูซิว่าตรงไหม C รวมเท่าไหร่ครับ นี่กับเศษเป็นส่วนใช่ไหม ไมโครฟารัดก็ไว้ข้างบนใช่ไหมครับแล้วคูณกับอะไรครับ1ส่วน1หารด้วยข้างล่างคืออะไรครับ 0.03 เอ้ยไม่ใช่0.34 09 09 09ใช่ไหมได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ไมโครฟารัดใช่ไหมคูณกับ29นะครับไมโครฟารัด ใช่ไหมไมโครคูณฟารัดคูณ29.3333หรือ เขียนว่า 29.3333 ไมโครฟารัดก็ได้นี่นะ ตอบแล้ว รวมนะเท่ากับ 29.333 ไมโครฟารัดนะครับ เอาเวลาทันไหมเอาเลย35นาที ลองเอา4ตัวนะครับ4ตัวคำนวณมือเทียบวัดดูตรงไหมนะครับ